สวัสดีครับอยู่กับผมอีสานชาแนลวันนี้ผมก็จะพาทุกคน มาดูสวนผักครับผม สวนผักที่เรา ทำขึ้นมาเองครับ เป็นสวนผักเล็กๆที่อยู่ใน ข้างบ้านของเรานะครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับผม ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นสวนผักบุ้งนะครับผมสวนผักบุ้งจีนทั้งหมดเลยนะครับ จะมีทั้งหมดสามหนานนะครับ แล้วก็ นี่ก็ผักบุ้งจีนนะครับ จะอยู่ล้อรถไถนะครับ เหลือใช้นะครับ วัสดุเหลือใช้ นี่ครับสวนเรานะครับ สวนเล็กๆนะครับ ประมาณนี้ครับ ผักบุ้งจีนนะครับผม แล้วก็จะล้อมไว้เพื่อกันไก่นะครับ <coughs> นี่ครับไก่นะครับ เห็นไหมทุกคน ไก่เขาจะชอบขึ้นมานะครับ ไก่เยอะครับแถวนี้ นี่ครับ เราต้อง ล้อมไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เขาเข้าไปเครือของเรานะครับ คุยของเราได้นะครับ จะเป็นผักบุ้งจีนนะครับผม ส่วนเล็กๆนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่สองนะครับที่เราปลูกครับ นี่ครับเม็ดผักบุ้งจีนที่เหลือนะครับ เม็ดใหญ่มากนะครับ นี่ครับ เกษตรพอเพียงนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาถ่ายอะไรให้ดูก็กดติดตามไว้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วครับผม อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ